สวัสดีด้วยนะครับครับสวัสดีด้วยนะครับ ก่อนก็มาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ อืม ในคลิปเล่นเกม เช่นเคยเดี๋ยวตัดไปลอนเข้าเกมเลยดีกว่า มาแล้วครับ มาประมาณนี้แหละ เราจะเอาเครื่องบิน ลงแล้วขึ้น ไปที่สนามเจ้าเครื่องบิน หนึ่งใบพัดลง แต่ไม่ได้ลงที่สนามบินนะ เดี๋ยวจะลงที่แบบเป็นภูเขาเลย แล้วพอลงตรงภูเขาแล้วเอาใบพัดเดียวขึ้นขึ้น ขึ้น บินขึ้นไปลงสนามบินอีกทีแล้วผมจะทำได้ปะถ้าทำได้ทุกคนต้องกด subscribe รัวๆเลยนะ ระยะสัก เริ่ม อันนี้แป๊บนึงนะทุกคน ขอเปลี่ยนตัวกัน นี่เราจะเอาใบพัดสอง นี่อย่างนี้เนาะ แล้วก็เล่นได้ละ เราจะเอาลงตรงไหนดีวะ ทุกคนทุกคน นี่นี่นี่ นี่เราตรงตรงนี้ปะนี่นี่นี่ ไอ้เนี่ยนี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่นี่เอาตรงนี้เลยปะเออตรงนี้แหละ
Three, four hundred, three hundred,
ไงดีวะเออ
one hundred fifty,
เออเอาเอา
one hundred, two hundred,
เกือบเกือบ
one hundred fifty, twenty systems damaged.
ล้อหักล้อหัก ล้อหักล้อหักล้อหัก
Stall.
ล้อหักล้อหัก
Twenty systems.
โอ้ยไม่รอดนะคะ รอบนี้ไม่รอด เอาใหม่ ขอเพิ่มความง่ายหน่อยนะ เอา ลืมไป เอาหนึ่งใบพัดก็ได้วะ เอาตรงลงตรงนี้ง่ายไม่ต้องหาที่ เรียบอยู่พอใช้ได้อยู่
Five hundred.
ลงได้ตรงเนี้ย
Four hundred.
ได้ป่าวะตรงนี้
Three hundred.
อ่ะลองดู
Two hundred.
เอาตรงเนี้ยตรงเนินภูเขา
Three, three, four, oh.
คือคอนเทนต์เริ่มเพิ่มยอดติดตามเอ้ยเกือบ เกือบได้แล้วอ่ะ เกือบได้แล้วทุกคนอีกรอบนึง เอ้ยเครื่องบินตกเปล่าวะ
Five hundred,
ไม่ได้ตก
four hundred, three hundred,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเปล่าวะ
one hundred, fifty, thirty,
ตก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  ตก ตกตกโอ้เกือบเกือบ อ่ะเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ อ่ะเฮ้ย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 ออกจากที่นั่งเลย
one hundred, twenty,
อะไรวะ ขึ้นบินไปเหมือนเดิมเฮ้ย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 
Thirty, twenty, ten.
เฮ้ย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 ยังไงเนี่ยเฮ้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 ยออกจากที่นั่งกูจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเหลือแต่เครื่องบินเหลือเหลือแต่ลำบินอีกเดียวเหลือแต่ลำเครื่องบินอีกเดียว อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันจะออกได้ปะวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มใหม่ไหม เอฟเอฟเอฟเอาว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสูงวะ อ๋อลืมไปลืมไปผมสูงไหม โอเค อุ้ย มาประมาณนี้นะ ขอสอง ขอสองใบพัดนะ จะได้ง่ายๆขึ้นมา ใบพัดง่ายๆ เฮ้ย ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะที่ผมเล่นไม่ค่อยได้ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว
Three hundred, hundred, three, one hundred, fifty, twenty, ten.
ตึ๊บโอ้ยเฮ้ย อุ้ย ตึ๊บ อุ้ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆจริงๆ จริงๆไม่มีอะไรเลย เราจะลงจากตรงภูเขาเหมือนเดิม
Four hundred, making, three, four, oh.
เล่นได้ยาก เมื่อกี้ไม่อุ๊ยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีไม่มีไม่มี
Three hundred.
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นเกือบตกเกือบตก
Four hundred. Two
ไม่รู้มันมี
one hundred.
มันถ้าผมพลาดอะไรไปก็ก็ขอกราบณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่ามันมีระบบอะไรหรือเปล่าแบบ แบบมันไม่ให้แจ้งเตือนอย่างเงี้ย เฮ้ย
Two hundred.
ถ้ามีก็ขอกราบกราบไปในณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็ขอโทษนะเพราะผม บางครั้งผมก็ไม่ได้เล่นเกมบ่อยขนาดนั้น บางครั้งก็ ทำงานอ่ะ เฮ้ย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 
Systems damage.
วัน ช่วงนี้ผมก็อาจจะทำคลิปให้ทุกคนดูเยอะขึ้นเนาะเพราะมันโรงเรียนผมปิดเทอมแล้ว ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าดูถึงตอนนี้ฮะใครยังไม่กด <laughs> กดอันด้วยนะครับ ให้กด ขอให้ขอให้บ้านรวย รวยไปตลอดชาติ แล้วก็ขอให้เป็นคนดีด้วยนะ โอ้ย โอ้ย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  ได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ย เออ ลง ลงลงเฮ้ย
Two hundred.
โอ้โห มันจะงานเข้ากันไหมเนี่ย
One hundred fifty, twenty.
เออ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 นี่แหละ อุ๊ยโทษทีนะคะทุกคน เออเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้พ่อผมโทรมา
Star
อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลงลงลงเลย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  ได้นี่หว่า พอลงแล้วเราจะไม่ตัด เอา อุ้ย ไม่เป็นไรใช้สองตัวนี้ขึ้นก็ได้วะ ใช้สองปีกนี้ขึ้นก็ได้วะทำไมมันยากอย่างนี้วะโอ้ย เอาไอ้สองปีกนี้ขึ้นก็ได้ โอ้โห คือไม่รู้ว่าอะไร แต่จะเอาให้เครื่องมันขึ้นให้ได้อะง่ายๆอะ ง่ายๆอะเอาเครื่องขึ้นให้ได้เครื่องขึ้นเอาเครื่องเครื่องสภาพนี้ขึ้นให้ได้อะ เอาเชีย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ มันตั้งอะไรผิดหรือเปล่านะเกม เฮ้ยเกม เฮ้ยเกม เอ็งตั้งอะไรผิดเนี่ย เฮ้ยเกม เออ ง่ายๆ อันนี้ก็ไปได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำ เออแล้วไม่จบจบเลยทุกคน <laughs> ผมอาจจะไม่เน้นจริงจังนะผมอาจจะเน้นเน้นตลกนะทุกคนรอบนี้เอาจริงแล้ว รอบนี้เอาเอาเครื่องลงแบบธรรมดาดีกว่า เฮ้ยสนามบินสนามบิน หรือว่าเราจะลงแบบอะไร จำชื่อมัดเสียกดแต่แต่ก็ น่าจะไปเรือออกไป แค่นั้น โอเคเอาสนามบิน ละกัน อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับ จำจิ้มมะเขือเปราะแต่ เกี่ยว เลือกเอง
Two hundred, one hundred fifty,
ปิดเลย แล้วก็ไฟลูก อู้ เร่งไฟแล้วแล้ว เหลือร้อยแล้วกันเหลือแค่สองอันนี้พอ จะได้ไม่ต้องเร็วเกินเครื่องบินพัง อันนี้ผมเอาจริง เอาจริงผมจะทำผมอาจจะเงียบนะนะเพราะผมจะตั้งใจมาก
Five hundred. Four hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten. Systems.
เอ้า อะไรวะ มันก็มีล้อล้อมันไม่ได้พังไม่ใช่เหรอเอาตรงนี้ไปเลย เพื่อแก้ความ คราวนี้ผมเอาจริงจัง คราวนี้เอาจริงจัง คราวนี้ คราวนี้เอาจริงๆ คราวนี้ต้องทำให้เครื่องมา มันไม่หล่น ผมจะไม่เน้น ไม่เน้นทำคลิปใหญ่ๆอย่างนี้หรอก คลิปยาวๆเนี่ยจะไม่ค่อยทำ จะทำคลิปเล็กๆ แต่คลิปหน้าผมทำคลิปไหมครับ โอ้ยโอ้ย บินลดความเร็ว บินลด บินวนรถ แล้วเครื่องบินตกอ่ะ อุ้ย
Systems damaged. Systems damaged.
อืม แค่นี้ อุ้ย ดูดิ อุ้ย อุ้ย เครื่องบินหนูบ้างอะ เออ อะไร จำ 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 โอ้ย โอ้ย ติด โอ้ย เอา เออเล่น Roblox ต่อเถอะทุกคน มา เลิกเล่น ต่อ เอ๊ะ คลิปหน้าจะมาต่อ คลิปหน้าจะมาเล่นเกมอะไรดีครับ เลือก Roblox Minecraft หรือว่า Granny หรือว่า เอฟ ซี Mobile หรือว่า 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 เกมงู คอมเมนต์มานะครับ บายครับ คลิปจบละ